มันบ่มีหมูสับพี่น้องเอ้ยก็เลยทำการสับเองด้วยกับมือ สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน
วาย
นี่
สับสิจ่อย
นัวแน่นอน
เมื่อยจับแล้ว
อืม
สบายดีพี่น้อง
สับสับสับเฮ้ย
เดี๋ยวจะไปเบิ่งหมอ
อืมผ้าเขาจะรูดหัวผ้า เออสับเลยเฮ้ยเดี๋ยวก็แล้วละหืมเออเงียบแน่แล้ว <laughs> เงยบ่วุ่นวายปานใดหลังจากที่เข้าเมืองไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วก็เฮาสิมาต้มข้าวเปียกให้เด็กน้อยกินพี่น้องโอ้เต็มอยู่ทางหน้าพู้นเราจังเบิ่ง
เนี่ยมันก็อยากเอาลงบ่ได้เอาลงบ่เนี่ย
ใช่
เขาปอกเนี่ย
ก็หิวข้าวเฮือนก็ส่วนทงหิวข้าวฮวน
จะซื้อสองโลบ่
โลเดียวแหละเปิดหม้อดูเฮ้ย
อันนี้มาใส่สั่ง
อ๋อ
บอกว่าบดไส้บดไส้
ป๊าดตบพี่น้องเอ้ย
สามสิบพด พอดีแหละกระดูกเขาก็เปื่อยเนาะมันใส่เวลาเคี่ยวกระดูกแล้วก็เอาหมูลง
น้ำนะพอดีบ่
บอก
ต้องเพิ่ม
เดี๋ยวต้มเปื่อยก่อนแล้วก็เพิ่มน้ำแล้วก็เราต้องไปล้างเสร็จมา ลงน้ำมันคือเต็มหม้อ
อืมอืม
พอเสร็จมันอืดเด้
เนาะต้องเพิ่มน้ำอีกแม่นบ่
อืมเจาะโจกเราก็ไปมาเจาะใหญ่ยาวเจาะโจกใหญ่
มันมีบ่วะมีอยู่ดอกแถวนี้นะมันต้องมีแหละ
มันจะเจาะไปเนาะแต่ว่า
เอาอยู่นี่นะ กินให้มันเบิดตัวนะ
นี่เด้ที่เราซื้อนะก็มีน้ำอัดลมน้ำอัดลมละสามแพ็คแล้วก็
กุ้งเนื้ออยู่บ่
ไมโลแล้วก็นม นมแลคตาซอยนะ นมแลคตาซอยนะจะแก๊สวะสี่แก๊สแล้วก็เอลเซ่เอลเซ่แล้วก็หา
นี่นี่เก็บขยะขอล่างแล้วนี่มันคือ
เอลเซ่หา
เก็บของยัง
ซอยเมียนี่
เร็วเร็วทางเก็บของพวกหลอดพวกยัง
เฮ้ย เฮ้ยเอลเซ่หาอันหนึ่งไปใส่หายไปใส่
เบิดแต่ว่า
หยัดลงหกโหด
เออเบิร์ดเบิร์ด
เบิดกล่องหนึ่งแล้ว
โทษทีลืมพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยหายยังมากกับเบิดครั้งแรกกันน้ำ
เด็กน้อยแบบว่าเขาบ่เคย
ไม่เคยได้กินเนาะ
บ่เคยได้กินซอกหลีกในหน้าบ้านอันนี้นะบ่เคยว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่ามาเลี้ยงมาหยังบ่เคยดอก
แต่ขอขอบคุณแทนลูกหลานเด้อนั่นเนี่ยอินล่าเฮ้ยหรือพี่
พี่
พี่ใหญ่ใจดีเฮาเนาะ
ทางอันอังกฤษแล้วก็
อ่า
เอื้อย
เรื่อย
กับอ่าแม่ตู้
ที่มีเมตตาต่อพวกไอ้เด็กๆเนาะ
ร้อยหนึ่งร้อยดอล
ฝากเงินมาซื้อให้เด็กแนวกินน่ะโอ้ยซึ้งแห้งเฮาน่ะจะมาบ่ถึงดอกดีใจนำเขา น้องนันดีใจอยุ ขอบคุณละลายเด้อ
ดีใจมึงเกิดจะมาเพื่อนมกู
บ่ละนมน่ะ
อืม
เดี๋ยวป้าเบิ่งว่าให้มึงกินลำนายนม
ยังหนัง พูดพี่น้อง
ฮะ
อ่ากินน้ำไปแล้วคนละ คนละ คนละแก้ว
คนละจอกอืม แล้วก็อันนี้คนละซอง
เอลซีสอง
นมคนละกล่อง
ไมโลคนละกล่อง
ยาดูลูกเด้อ
อันขนมตัวนั้นยังไม่ได้กินเลยอยู่ในเสานะ เออขนมอยู่ในเสายังไม่ได้กินเลย ใครอยากกินขนมในเสานี่สี่มื้อคืน
ยกมาเพื่อน
โอ้ย
อ่า
กูยอมสู้เลยแหละ
ปูหัวควันพี่น้อง
โอ้
ไปลูกกินแล้วไปนั่งทาน
อันนี้มันต้องซักออกได้เป็นเน็ตแต่
ดาวเลยมาก่อนกันในเฮือนนะแคนเถอะ
จอยขึ้นทั้งเพื่อนผม
ไป
ไปบ่มีไฟน้ำสุดดอก
มันบ่ใจมันขอไปใจพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวชาติแรงใจนะ
เนี่ยนี่กำลังแบ่งพักกัน
เป็นจะเป็นโอ้ย
โอ้เขาจะได้มาปลูกแล้วไปเอาอยู่สวนผม
เออปฏิบัติไว้
ถอนซะแล้วเฮ้ยทางนี้
ทางกับเอาหมูอันนั้นลง ปวดปวดปวด
อืม อีกจังหน่อยเนาะ มันจังสิเปื่อย
พดคักขนาด
อืม
ได้ใจ
ได้ใจขนาดเลย
มือเฮ็ดแล้วก็พูดนะบ่ได้เอาเต่าอันนี้
อืม
อันนี้เอามาใส่
มันอยู่ในในนี่บอก
ตะกี้เต่าอัน
ล่างเส้นก่อนพี่น้องล่างเส้นข้าวเปียกก่อน
ป้าทำเป็นใหญ่บัง
หืม
ป้าทำเป็นใหญ่ ป้าเป็นเป็ดนะ
เปล่า เปล่าหำใหญ่อืม
อ่อน
บายแหละ
บ้าหมดแล้ว
อืม
มันนาเถอะ
อืม
ไผจอย
เป็นว่าเป็นบ้า
อ่าล่าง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 แล้วเสิร์ฟขึ้น อย่าเผาแกะลงนะอย่าเผา ล่างให้มันออกก่อน
สลาวสลาวนั่น
สลาวให้อัน ฝุ่นมันให้ฝุ่นแป้งมันออก
แป้ง
อืม
สลาวจังล่างอีกรอบก็ได้สลาวตัวนี้พอเทใส่นั่นก็ไปใส่ตัวนั้น
น้ำเดียวก็โอเคแล้วเฮ้ย ล่าง ไม่ง่ายดอกอืม คุณนะพี่น้องเอ้ยเลิศเลอขนาดเลยเสร็จเฮา อืม
ล้างสองน้ำ
อืม
แต่ว่าสิบ่ลวกแยกหม้อคือใส่ลงน้ำซุปเลย
สองน้ำค่ะ
อืม เอาสิลงหมอเลยเป็นบอกเพราะว่าคนรอกินมาแล้ว
พร้อมแล้วบ่บ่ได้ยากเลยเอาเส้นลงแล้วคือจบ
อืม ป้าป้า ยอมาขอด
บ่ว่าอันจ้อย เอาน้ำอันนั้นอันย่อไปก่อน น้ำ
ย่อเสร็จนะมะ
สิไปเปิดสมอเอาน้ำนี่หรอวะ
อืมเปิดเอาหน้าใหม่
ล้างกระชาดีจ้อยแล้วเปิดเอาน้ำมาใส่สมอ
ปาโต ปะชาชี
อ้าว สิกินกันนะเด็กน้อยบ้านนี้ อืมบักแฝดซองนั่น
กินอิ่มแล้วก็หายบ่ อืมมีแห้งหายได้บ่นี่
มันเห็ดแต่พี่เอา มันมีน้ำตาซ้ำ
เอานมให้แม่ม่านนะ
กินแล้วในกล่องหนึ่ง
เนาะ
อืมมีแม่ม่านซองแม่ม่านเดี๋ยวนี้มันสองศูนย์ศูนย์อะไรหมดเลยนะ
ภายแน่ ภายในม่านนะ
เวลาบ่ ยังมาได้อยู่เลยเดือนน่ะ มันจะมันจะเกิดหนึ่งหนึ่งมกรา
อืม
อืม จะเศร้าหัวเสือเอื้อยเรื่องปีใหม่ปลาล่ามันก็เริ่มค่ะ อืม อืม
แทนแทนแทน
ทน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  ทางนอกนะกำลังอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย เฮามาแบบบ่ได้นัดหมายเลยนะ เฮาน่ะนัดเขาเจ้าน่ะวัน
สบายดีพี่น้องพบพ่อกับเซฟกระทะเหล็ก
เสาร์วันอาทิตย์พู้น
มือปรุง มื่อนี้ก็
แนวพาแสบลงไปหรือยัง
ย่างกำลัง เอาสิปรุงรสชาติข้าวหมอเลย
มันต้องหวานแห้งเด้อ อืม
น้ำตาลตามด้วยชูรส
กินเบิดทั้งหมู่บ้าน
ชูรสโลหนึ่งเนี่ยบไดพอเครื่องนะพี่น้องที่โลลงไปเมื่อกี้บไดฮอดเครื่อง
อืม อืม เพราะว่าเราสิลงอีก
เอา อุตส่าห์ไม่บอก อันนี้รสดี โอเค คือเขาต้องเคี่ยวต้มกระดูกมันก่อนให้มัน
หมอบ่มีน้ำปลาติ
ไปเปื่อย
หมอ
ฮะ
บ่ลืมซื้อน้ำปลา
บ่เป็นอย่างเขาปรุงข้าวหมอแล้วก็จบ มัน รสชาติมัน
เพราะว่านี่น่ะบ่ค่อยสิใส่น้ำปลาแล้วก็เกลือเนาะ
เออเพอมันปรุงรสชาติจบอยู่ในข้าวหมอเวลากินเขาก็ใส่แค่พริกป่นผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายแล้วก็ใส่น้ำน้ำมะนาวแค่นั้นแล้วก็ ต้นหอมผักชีแค่นั้นจบ ส่วนน้ำตาลและน้ำปลาก็บ่ต้องใส่เพราะ
เขาเจ้าเน้นรสดีเนาะ
เพราะเฮา
ต้มอันนี้นะ เน้นรสดี มันสิแซ่บนะหั้นเด้ ที่สำคัญก็แป้งนัวนั่นแหละ
แต่ว่าหมูหลายพี่น้องแต่ว่าสิมีหมูยอใส่นำ
เส้นสิลงแล้วนี่
ย่างปลามันเดือดก่อน
เอา ออนซอนเด้
อ่าพี่น้องโอ้
จับลงเฮ้ยจอย
อืมเราจับลงเลย เดี๋ยวเวลาเสร็จลงมาพี่น้อง มันนี่ก็นำเสนอเมนู
ไปดีเลย
ต้มข้าวเปียกลาวเฮิ่นข้าวเปียกหรือว่าทั้งไทยเซิ่นก๋วยจับยวน
ก๋วยจั๊บญวน บ่แม่นก๋วยจั๊บอุบลเด้พี่น้อง
แต่ว่าเฮาบ่ได้ลวกแยกหม้อแล้วมาใส่คือเฮาล้างแป้งออกเรียบร้อยแล้วคือ
มันสิบเต็มบ่อย
เฮาบ่ได้พิธีพิธันดอกเฮาเฮ็ดกินเองเนาะ
อืมมึง
เนาะ
บ่ได้เฮ็ดขาย
อืม
อืม
บ่เฮ็ดให้เขาเจ้ากิน
นั่นแหละเฮ็ดให้เจ้ากิน
อืมคือสวดมาเอา
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อสำหรับ ทีมงานเราแล้วก็ สำหรับผู้ใหญ่ใจดี
เอาไปพูดรถจ้อยกระซ้ำเอาพูดรถ
แล้วมันสุกมันก็ฟูมันก็สิฟูขึ้นมาแม่นบ่
อืม แต่เสร็จไม่อยากเอาใส่น้ำหอมมันก็
มันก็สิฟู มันก็สิโอเคเลยแม่นบ่กับน้ำนี่เฮ้ย แป้งนัวพอหรือยัง
พอแล้ว เอาก็ตามด้วยหมูยอพี่น้อง หมูยอไอ้ยา หมูยอกับหั่น
อืม
โยก หมูโล ตามด้วย หอมแดงเจียว ใส่แต่กระเทียมเจียวก็ได้หอมแดงเจียวกับสีหอมเพิ่มขึ้นเนาะ หอมแดงเจียวแล้วกระเทียมเจียว
กระเทียมทอดนะ
ใส่เบิร์ดเนาะเนาะ
อืมตามนี้
จบ
ตามด้วยผักตั้งซ้าย
เป็นสายเดียว สิปรุงหมอจังอารมณ์
อย่าเผาเฮ้ยอันนั้นบ่แม่น ผักห้วยหนาอันนั้นก็ได้ อืม
เสร็จมันบ่ทันได้พู
เดี๋ยวเสร็จมันสิฟูขึ้นมาพี่น้องชิมน้ำก่อนเด้อเฮ้ย บ่พอยังเดี๋ยวเติม
แซ่บแล้ว
พี่น้องจ๋าขั้นตอนสุดท้ายแม่นบ่
เส้นมันพูแล้วนะ ตามด้วยผักตังสะ
เออคือบ่ปล่อยให้เส้นมันฟูขึ้นมา
พูแล้วมันจะข้ามหมูยอ
เอาแม่นบ่
เว้นบ่ตนี้มันพูอยู่
ป้าจะผักทางซ้าย
ตังสะ ใส่หอมๆเลย
อืม
หลายคนก็สิว่ามาก ผักเขามีหลายอยู่แล้วเอามาแต่เฮือนนะพี่น้อง
อืม
เออเก็บสวนบะหมี่ผักหอมผักตังสาย
บ่ได้ซื้อตัวนี้ ไปหาผ้ามาอัน จับหูหมอหน่อยยอด โอ้โหแม่น้องเทมมาอยู่ผม จับถ้วยผม
ลงท่านบ่
มัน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 สิอืดแล้วเนาะได้ที่แล้ว
มาเฮ้ยมาเฮ้ย
เนี่ย
นี่ไผสิปรุงใส่อันหมากพริกก็ใส่โลด
ใส่หอมใส่
ยิบใส่เองแล้ววะ
น้ำส้มใส่หลายแล้วมันสม แล้วก็ใส่พริกใครบ่อยากใส่พริกกับบ่มักเผ็ดกับต้องใส่
เดี๋ยวห้องนี้หน่อย
โอ้ยไผสิซิมเปิลก่อนนะคือบ่เอาเอานะแม่
ผู้ใดก็ยาก
ไม่มา ไม่มากินก่อนนะ
โอ้ยเอาถ้วยน้อยพวก
เอามานั่ง เอาไปเล็กหน่อยก่อนให้ต้องมาตั้งร้านนะ มันยังมี ผู้ชายผู้ที่บอเดิน อาจะเอาก่อน
อ่าเอาแล้วนะอา
โอ้ยถ้วยมันน้อยเนาะ
เล็กหน่อยก่อน
ตักน้อยเดียวก็เต็ม
โอ้โหย
เอากระโตกมาเดี๋ยวต้อนยกไปให้เล็กน้อย
สุดยอด
เซลเซลพี่น้องเอ้ย
ตักหลายบ่ได้
หล่นหวย
มันล้นถ้วย
อืม
เอาละผู้ใหญ่บ่กินบอก
ให้เล็กน้อยก่อนพี่เจ้าวะ
เล็กน้อยถ้วยน้อยก็ได้
จองมาแล้วนะ มาตักซอยกันโลดแล้ว
เฮาถือพาได้สามเดือนเสาหลาห้าก็อยู่เดือนหนึ่งเราได้หกเดือนเฮายังบ่
อ่ะตักรถจะนะ
บ่ต้องตักหลายได้ยายมันเล็กน้อยคันผู้ใหญ่ตักหลายโลด
เล็กน้อย
กินเบิดต้องตักน้อย
ได้ส่งนะ
ตักตอนมันก่อน
เซลเซล ไปไปครับเรียงไว้
น้อย
ไป
บ่ต้องใส่ดอกหมากพริกให้เขาเนาะ ไผสิใส่หมากพริกจะมาใส่เอา
ผู้ใหญ่ใส่พริก
ไปเล็กหน่อยก่อนอาถานมาขึ้นตลอด
เออคนก็โหลดคนละขา ซอสจอยกำลังเสิร์ฟน้ำให้เด็กๆ เสิร์ฟเส้นพร้อม
เล็กน้อยบ่ต้องอะไรนะ
พากันกินกินแล้วจะพากันหายเอา
อืม ไม่ใช่ซาจอยเสริมน้ำให้นั่นหรอวะ
นี่นะ
อ้าว กินแล้วก็หาย
กินแล้วก็หายมีแห้งหายผมไปถ่ายเอาครับผม
โอ้ยบรรลุพี่น้ามักสองแฟนนี่ก็ได้โอ้ดพ่อนะสู พอรังดำ พอรังดำมายืนให้กำลังใจเด็กน้อย อืม พอมากินมาพอ ไปไหมพี่ ไปให้จะถามเด็กหน่อยก่อน เด็กๆแซ่บบ่ อืม ผู้ได้แซ่บยกมือขึ้น โอ้ยแซ่บเบิดพี่น้องเอ้ย โอเคโอเค เดี๋ยวมีคู่มือบ่ บ่ลูก จะให้มันมีครูอาทิตย์บ่หรือไหนๆ ดีใจพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะ ดีๆไม่แห้งกันแหละ ซาจอยเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนมเล็กน้อยลูกกินลูกกิน มีแม่ม่านสามคน สาวจอยเสิร์ฟน้ำเด็กๆ โอ้ยป่วยแฝดนี่กันเนาะ น้องดำนี่เป็นเด็กเสิร์ฟนะวะ อืม ไปเอาน้ำมักพริกไปสั่นโอ้ย อืม จอกไปเบ่ละจอยเอ้ย ฮะ ยังมาขู่กันบ่ เหลือจักถ้วย ไอ้จอยมากินก๋วยจั๊บเด้อ ลุงพี่น้องไอ้ลุง นางนางกินอยู่พื้นนั่นแล้ว นางเล็กน้อยก็ได้เป็นอย่างได้นางโลด
อะไรไม่ใหญ่จ้าไปไหนแต่
แซ่บมันน้อยพี่น้องกันดีใจนำเขา เขาอิ่มเขาก็ดีใจ หมอน้อยๆเห็นยังไงนะ ฮะ โพดโพ กินแล้วก็เหี่ยว ไม่ใช่ซื้อเรื่องนั่นคือบ่กินสนะ อ๋อ ตามคิวบ่ให้เล็กน้อยกินก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ ของแม่น้องดำปาดโถ ผู้ใดแซ่บยกมือขึ้น แซ่บบ่เด็กน้อยนั่น ผู้ใหญ่ เด็กน้อยแซ่บอยู่บ่ หันหน้ามากันแซ่บนั่น เออแซ่บแซ่บ กินต่อ บ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้เฒ่าก็กินนะพี่น้องเด้อกินได้เบิดแซ่บโอ้ยลม
พวกเขาไปใส่เบิดแล้วอุ้ยบักพริกน่ะบอกให้ยับออกเอา